เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน กระผมนายนฤสรณ์ นุ่นชูผล นักเรียนโรงเรียนสภาราชินีจังหวัดตรัง หากสยามยังอยู่ยั้งยืนยง เราก็เหมือนอยู่คงชีพด้วย หากสยามพินาศลงไทยอยู่ได้หรือ เราก็เหมือนมอดม้วยหมดสิ้นสกุลไทย คำโคลงตอนหนึ่งจากบทพระราชนิพนธ์สยามมนุสติที่เป็นเสมือนแผ่นฟิล์มฉายสะท้อนเรื่องราวของภาพยนตร์ที่มีชื่อว่าแผ่นดินสยามตอนภารกิจปกป้องเอกราชโดยมีขบวนการเสรีไทยเป็นเสียงพากย์ที่ดังกึกก้องดำเนินเรื่องอยู่เบื้องหลังและนำภาพยนตร์เรื่องนี้มาจนถึงตอนจบที่สมเกียรติภูมิ มันหน้าหนังสือแห่งประวัติศาสตร์ชาติไทยถูกเปิดขึ้นและหวนระลึกถึงสงครามมหาเอเชียบูรพา เรื่องราวที่ถูกบันทึก กลับยังกระทบจิตใจในทุกความรู้สึก ด้วยการที่กองทัพญี่ปุ่นเข้ามายึดครองประเทศไทยและบีบบังคับให้รัฐบาลประกาศสงครามต่อฝ่ายสัมพันธมิตร จอมพลป.พิบูลสงครามผู้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีตกในที่นั่งลำบาก กลืนไม่เข้าขายไม่ออกจำใจต้องให้ความร่วมมือทางทหารกับญี่ปุ่น แต่หนึ่งหัวใจ หนึ่งสมองและสองมือของวีรบุรุษคนกล้าวีรสตรีคนแกร่งได้ล้อมรวมจิตวิญญาณแห่งความรักและห่วงแหนในแผ่นดินเกิดก่อตั้งเป็นขบวนการเสรีไทยโดยมีปรีดีพนมยงค์เป็นหัวหน้าผนึกกำลังกับหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชในต่างแดน นำมาสู่ความเสียสละอันยิ่งใหญ่ ในการปกป้องอธิปไตยและรักษาเอกราชของชาติเป็นเหตุให้ไทยไม่ตกอยู่ภายใต้อำนาจของใคร และเป็นหน้าหนึ่งในหนังสือประวัติศาสตร์ที่ถ่ายทอดเรื่องราวที่ทรงคุณค่าที่สุด แม้เรื่องราวที่ถูกบันทึกจะไม่ได้อยู่ในห้วงเวลาชีวิตของกระผม แต่ในฐานะของเยาวชนผู้ตระหนักว่า ประวัติศาสตร์คือคุณครูที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เราจึงต้องใช้จิตวิญญาณแห่งขบวนการเสรีไทยเป็นดังเข็มทิศลิขิตทางสร้างสรรค์เพื่อนำประเทศไทยไปสู่อธิปไตยที่วางไว้ได้อย่างแท้จริงโดยการตกผลึกเป็นบทเรียน3ประการดังต่อไปนี้ครับ ประการแรก หยั่งรากลึกในจิตวิญญาณด้วยความรักชาติ ปลูกฝังความรักและห่วงแหนในมาตุภูมิ เริ่มจากสิ่งเล็กๆเช่นการขับขานบทเพลงชาติให้ดังกึกก้องในหัวใจของทุกคน ไม่ว่าจะอยู่แห่งใด ความรักชาติยังคงหยั่งรากลึกในจิตใจอยู่เสมอ เสมือนกับขบวนการเสรีไทยทั้งในสหรัฐอเมริกาและอังกฤษ ประการที่ 2 เลี้ยงหล่อลำต้นด้วยดอกผลของความกล้าหาญ ผนึกกำลังในจิตวิญญาณแห่งความรักชาติให้ยืนต้นเติบโตเป็นการเสียสละเพื่อชาติบ้านเมือง เพราะการก่อตั้งองค์การต่อต้านญี่ปุ่นโดยมองประโยชน์สุขส่วนรวมมากกว่าความปลอดภัยของตนแสดงให้เห็นว่าความหาญกล้าเป็นศาสตราวุธที่ทรงอานุภาพที่สุด และมากกว่านั้นคือความสามัคคีที่ไม่ว่าจะเป็นเพศไหนคือใครอายุเท่าไหร่แต่ขบวนการเสรีไทยยังคงร่วมมือกันรักษาเอกราชของชาติอย่างสุดกำลัง และประการสุดท้ายแผ่กิ่งก้านสาขาด้วยการสืบสานคุณงามความดี เพราะกว่าจะมาเป็นชาติไทยของเราได้ในวันนี้ บรรพบุรุษต้องเสียเลือดเนื้อเพื่อรักษาไว้ซึ่งแผ่นดิน มาร่วมกันอุทิศตนเพื่อส่วนรวมโดยไม่หวังผลตอบแทน สร้างสัญชาติในทิศทางที่ถูกต้อง เพราะหน้าที่ของอนุชนคนรุ่นหลัง คือการสืบสานคุณงามความดีที่ยิ่งใหญ่ให้แผ่ขยายไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ท่านผู้มีเกียรติครับ พลังของคนเพียงหนึ่งคนไม่อาจสามารถรักษาแผ่นดินไทยไว้ทั้งแผ่นดินได้ เพราะหากไม่มีขบวนการเสรีไทยในวันนั้น เราอาจจะไม่มีเอกราชในวันนี้ก็เป็นได้ ถึงเวลาแล้วครับที่เราจะมาร่วมกันยึดถือบทเรียนทั้ง3ประการเป็นหลักชัย หลอมรวมพลังเล็กๆให้กลายเป็นพลังที่มีอานุภาพมหาศาลเพื่อธำรงไทยให้คงไทย เพราะจิตวิญญาณแห่งความรักชาติความกล้าหาญและคุณงามความดีคือจิตวิญญาณแห่งขบวนการเสรีไทยอย่างแท้จริงขอบคุณและสวัสดีครับ